But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะพี่น้องคะเช้านี้ก็เป็นเช้าที่อึมครึมจักหน่อยนะคะพี่น้องคะเป็นเช้าที่อึมครึมเป็นเช้าที่แบบว่าฝนสิตกแหล่บ่ตกแหล่นะคะพี่น้องคะเช้านี้วิไลก็บ่มีหยังหรอกค่ะมื้อนี้บ่ได้รดต้นไม้เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะเนาะเมื่อวานนี้วิไลรดแล้วเรียบร้อยจ้ะจะรดวันเว้นวันเนาะค่ะพี่น้องคะ เป็นไดคะ อันมันก็บ่คืออยู่เมืองนอกเนาะค่ะพี่น้องคะเอามาปลูกเมืองเฮาเมื่อสภาพอากาศบ้านเฮามันก็สิเป็นแบบว่า สภาพอากาศที่แบบว่า ร้อนมากเนาะค่ะแต่มันใหญ่ขึ้นให้ดีก็โอเคอยู่ค่ะวิไลก็นี่ค่ะก็กำลังเติบโตเนาะค่ะเนาะป่าบักถั่วแล้วก็ป่า อ่าซุกินี่ซุกินี่ก็กำลังเริ่มแตกออกยอดออกหยังแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่ามันมีปัญหาอยู่เนาะค่ะมันมีปัญหาตรงที่ว่ามันมีแมงเต่าทองสีแดงนะคะพี่น้องคะแมงเต่าทองสีแดงหรือเขาเอิ้นแมงที่มันเจาะน้ำมัน ใบอ่าใบบวบใบแตงกวาใบหยังเขาเอิ้นอ่าเต่าแดงนะคะพี่น้องคะมันสิมักมากินใบมันมักมาเจาะใบกินใบ อ่าถ้าเป็นวิไลปลูกตอนนั้นวิไลปลูกบักอื้อเนาะค่ะปลูกบักอื้ออยู่เยอรมัน วิไลก็จะเจอ แมลงที่ว่าอ่า Kartoffelkäfer นั่นมาค่ะพี่น้องคะซื้อ Kartoffelkäfer เป็นอันนั้นเป็นแมลงปีกเป็นแมลงเต่าคือกันค่ะก็กินคือกันอยู่เยอรมันกินของวิไลจนโหลนต้นไปหมดแต่ว่าอันนี้ก็เจอแมลงอ่าแมลงเต่าแดงพี่น้องคะเฮ็ดจังได๋สินะพี่น้องจังจังจังสิให้ ต้นซุกินีวิไลออกใบเขียวอึมครึมโดยที่บ่มีแมลงเจาะพุ่นน่ะเจาะไปหมดเด้อค่ะพี่น้องค่ะมันเจาะมันมันเจาะมันกินใบมันกินใบไปหมดวิไลก็บ่มีความรู้เรื่องการเกษตรเนาะ แต่ว่าอ่า ถั่วพูวิไลช่วงหนึ่งมันมีเพลี้ยเพลี้ยดำเนาะเพลี้ยตัวดำๆติดกับอ่า ติดกับเอ่อดอกมันแล้วก็ติดกับดอกถั่วพูแล้วก็ติดกับอ่าหน่วยพอดีวิไลก็ไปเจอในวิไลก็เบิ่งใน YouTube แหละค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็เบิ่งใน YouTube เขาเขียนบอกว่าอ่า น้ำส้มสายชูเนาะค่ะเนาะน้ำส้มสายชูแล้วก็ อ่าน้ำยาล้างจานแล้วก็ใส่อ่า อ่าอิหยังก็ ยาชูกำลังเนาะค่ะเนาะหรือกระทิงแดงนะคะผสมกันแล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็ไปฉีดได้ผลค่ะพี่น้องเพลี้ยไม่มีค่ะ <laughs> เพลี้ยหายตายจากหมดเลยค่ะโอเคก็โอเคพอพอพอ เพราะว่ามันบ่ได้หลายเนาะค่ะฉีดฉีดกำจัดเพราะว่าเพลี้ยมันออกอยู่แต่ว่าแมลงเต่าแดงนี่วิไลบ่ทันได้ฮู้ว่าสิกำจัดจั่งใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบักฮุ่งที่ปลูกพร้อมกันพี่น้องคะบักฮุ่งตรงนี้ที่ปลูกพร้อมกันนี่ค่ะงามขึ้นบ่ทันได้เอาหญ้าออกให้อยู่ค่ะมันงามเพราะว่าหยังตรงนี้เมื่อก่อนมันเป็นแบบว่า อ่า มันเป็นที่ปลูกอ่าบอกหมูโอบอกนาวตะกี้แล้ววิไลก็เอาหญ้าเอาหยังมาทับถมให้มันก็เลยเป็นปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ บักฮุ่งก็กำลังเริ่มแตกอันที่ของน้องปลูกไว้เมื่อก่อนนั่นที่วิไลหว่านไว้ก่อนวิไลสิไปนอกนั่นเผอิญมันกลายเป็นบักฮุ่งโตผู้หรือว่ามะมะละกอบักฮุ่งสายบ้านเฮาเอิ้นบักฮุ่งสายบัดนี้เขาจะว่ามันติดหน่วยอยู่แต่ว่ามันก็ติดยากวิไลรำคาญวิไลก็เลยตัดถิ่มนะคะพี่น้องคะ นี่แหละค่ะ กำลังเจริญเติบโตงอกงามกำลังแตกยอดกำลังเถาค่ะกำลังเอ่อเครือเครือกำลังเลื่อยนะคะพี่น้องค่ะเครือกำลังเลื่อยแต่ว่าวิไลบ่เฮ็ดสูงหรอกค่ะวิไลเฮ็ดซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะซ้ำนี้ค่ะให้มันเลื่อยไปซ้ำนี้ล่ะ ให้มันอันใต้ไปซ้ำนี้ อ่าเบิ่งก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ามันจะอยู่หรือมันจะรอด <laughs> วิไลเอาอันผ้าเขียวมาคลุมเพราะว่าแดดบ้านเฮามันร้อนแดดบ้านเฮามันแรงโพดเนาะค่ะพี่น้องค่ะยามมันแดดแดดมันแรงวิไลก็เลยเอาผ้าเขียวมาคลุมไว้เพื่อเบาบางต่อการอ่าอ่าให้แดดมันเบาบางจักหน่อยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ว่านนี้กับกับผ่านไปคลิปก่อนเนาะวิไลกะพาพี่น้องกินสตงสตอแต่ว่ายังบ่หมดดอกค่ะพี่น้องค่ะสตอยังเหลืออยู่สตอเพิ่นเอามาจากชัยภูมิแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะทุกเม็ดทุกหน่วยทุกฝักทุกเม็ดไม่มีหนอนเลยค่ะเม็ดเต็มเม็ดอวบน่ากินค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้วิไลก็บ่ค่อยได้เจอได้อ่า ออกคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเพราะก็คือบอกแหละค่ะวิไลไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรมากมายก็อยู่บ้านงอกๆแงกๆจักสิคุยอีหยังจักสิมาคุยอีหยังกระดอกกระเดียนะคะพี่น้องค่ะก็เลยบ่มีเรื่องมาเว้าเม้ามอยถ้าถามว่าการอยู่การกินของเราเรากินทุกวันว่าซั่นพี่น้องค่ะเฮาเฮาเฮ็ดอาหารเฮากินซุมื้อเฮามาอ่า ทำคลิปได้บ่ทำได้ค่ะพี่น้องค่ะทำได้คุยได้เฮ็ดได้ถ้าเฮ็ดอาหารยามเช้าซุมื้อซุเว็นแต่ว่านั่นไม่ใช่สไตล์ของวิไลเนาะค่ะพี่น้องค่ะยามเฮากินเฮาอยู่เฮาก็อยากกินเฮาเที่ยเฮาเที่ยกินแซ่บๆกินสวบๆก็ย้านพ่อแม่พี่น้องว่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ก็อยากอายเนาะค่ะเนาะก็อ่ามื้อใดคิดฮอดกันก็มานั่งเว้านั่งคุยกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อใดตื่นขึ้นมาก็ อาถ้าแบบว่าอยากแบบว่าโอเคมื้อนี้บ่มีหยังคุยก็ห่างหายไปแน่หายเป็นอ่ามื้อเว้นมื้อไปแน่เนาะค่ะพี่น้องคะบอดอยู่เพิ่นคือสิเข้าใจอยู่ดอกเนาะค่ะพี่น้องคะเพราะวิไลก็บอกแล้วว่าวิไลอยู่บ้านไม่มีกิจกรรมอะไรมากมายเนาะค่ะพี่น้องเนาะบัดนี้ คลิปที่แล้ววิไลเว้าเรื่องอ่าโทรหาพ่อใหญ่แล้วก็เลยคุยเรื่องการเลี้ยงลูกเนาะค่ะเนาะการอ่าธรรมเนียมฝรั่งเลี้ยงลูกกับธรรมเนียมคนไทยเลี้ยงลูกมันแตกต่างกันเนาะค่ะพี่น้องคะฝรั่งเลี้ยงลูกและใหญ่อยู่ค่ะใหญ่คือว่าเขาโตสิบสี่ สิบห้า สิบหกหรือว่าเขายี่สิบเขาก็ออกไปใช้ชีวิตหรือว่าเขาอ่าอายุสิบเจ็ด สิบแปดบรรลุนิติภาวะแล้วเขาก็ไปหาอยู่หากินของเขาไปสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะธรรมเนียมคนไทยลูกเฒ่าลูกจนว่างามเมื่อหกสิบ เจ็ดสิบก็ยังเบิ่งกันก็มีเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> นั่นคือประเพณีหรือว่าธรรมเนียมไทยกับธรรมเนียมฝรั่งมันแตกต่างกันเนาะค่ะพี่น้องคะแต่วิไลก็เว้าบ่ทันจบในเรื่องที่แบบว่า พอโทรหาพ่อใหญ่แล้วพ่อใหญ่เพิ่นไปซอยลูกชายเฮ็ดเวียกแล้วบัดนี้เพิ่นนอนอยู่ในรถเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นน่ะถึงจะไปหาลูกชายจะไปอยู่ที่บ้านลูกแต่เขาก็ไม่นอนบ้านลูกชายเนาะค่ะพี่น้องพ่อใหญ่เราก็นอนอยู่ในรถบ้านนี่แหละค่ะแต่ก็จอดอยู่หน้าบ้านแล้วก็นอนในรถบ้านนี้ อ่า เพิ่นเขาอีท่าใดของเพิ่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็บ่เข้าใจเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดงานแล้วเพิ่นอ่านั่งอันนั่งกันนั่ง นั่งเอาหัวเข่าลงพื้นบัดนี้พอยามกลางคืนเพิ่นบับ้านเฮาก็สินั่งว่านั่งคุกเข่าหลายๆเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะบัดยามกลางคืนเพิ่นตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นปวดตื่นเช้าขึ้นมาเพิ่นก็บ่บอกลูกเพิ่นดอกมากินกาแฟกาแฟเพิ่นก็บ่บอกลูกชายเพิ่นดอกจนกลับมาฮอดบ้านเพิ่นปวดเนาะค่ะเพิ่นปวดหัวเข่าเพิ่นเจ็บหัวเข่าที่นี่หัวเข่าบวมค่ะพี่น้องค่ะ วิไลก็เลยบอกว่า อ่าให้เพิ่นไปหาหมอเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้เพิ่นไปหาหมอไปนั่นหมอเนี่ยเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวถ่ายจักมื้อสองมื้อก่อนเพราะว่าเอ่อ เพิ่นก็มียาปวดของเพิ่นล่ะค่ะมียาทายาหยังของเพิ่นบัดนี้วิไลก็ว่า ถ้ามันถ้ามันมีปัญหาถึงขนาดที่แบบว่างวดก่อน ที่เพิ่นปวดแขนเนาะค่ะปวดแขนปวดไหล่เพิ่นก็เพิ่นก็ไปผ่าผ่าแบบวิไลเคยทำคลิปไปโดนแล้วค่ะเมื่อปีปีสองปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะช่วงที่พ่อใหญ่ปวดปวดตรงไหล่นี่เป็นแบบว่าเป็นเป็นไหล่หลุดในในการที่เพิ่นแบบเตะบอลหรือว่าเพิ่นเล่นยิมนาสติกเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วบัดนี้ไหล่เพิ่นอ่ามีปัญหาเพิ่นก็ไปผ่าตัดผ่าตัดแล้วก็แบบบ่ได้ผ่าตัดใหญ่หรอกค่ะพี่น้องค่ะเมืองนอกเขาวิวัฒนาการเขาล้ำหน้าเนาะค่ะเนาะเมืองไทยเฮาก็มีคือกันล่ะค่ะซุมื้อ <coughs> ซุมื้อการผ่าตัดมันบ่ต้องผ่าใหญ่มันผ่านิดๆหน่อยๆเพิ่นก็ไปผ่าตรงนี้แล้วก็เอาอ่าเขาเอิ้นเอาหยังเอาถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิดามให้เป็นดามคือเส้นเอ็นล่ะค่ะโอเคทุกมื้อนี้เพิ่นก็บ่เป็นบ่ปวดเนาะค่ะเนาะบัดนี้เพิ่นปวดหัวเข่าฝรั่งปวดหัวเข่าแล้วบัดนี้เพิ่นบ่ทันรู้ว่าสิถึงขนาดต้องผ่าบ่วิไลก็เลยถามว่าอันเจ้าอย่าชะล่าใจเด้อบอกว่าจั่งใดก็ไปหาหมอเพราะว่าอ่า ทำอ่าจั่งใดก็ก่อนถ้าว่าถ้าสิผ่าอีหลีก็ก่อนมาฮอลิเดย์มันก็สิหายเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้เทอราปีบ้านเฮาเอิ้นเทอราปีหรือว่าบำบัดเนาะแต่ละว่าบ่ถึงขั้นนั้นดอกเบิ่งอาการก่อนเพราะว่าวันวันจันทร์แล้วว่าเดี๋ยววันจันทร์ฉันก็ฉันนัดกับหมอแล้วเพราะว่าบ้านเพิ่นพี่น้องค่ะมันบ่คือบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาเจ็บปวดปุ๊บเจ็บนั่นปุ๊บเฮาก็ไปเลยเฮาก็ไปหาหมอเลยบ่ต้องนัดต้องหยังบ้านเขาต้องนัดหมอต้องรอเวลาต้องนั่นต้องนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะบ้านเขาอะถ้าไม่นัดก็ไปหาหมอไม่ได้บ่คือบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาแบบพอเจ็บไข้ได้ปวดปวดหัวตัวร้อนเฮาก็โซมกันไปหาหมอหาหมอไปได้เลยบ้านเขานี่บ่ ป่วยปานใดก็ต้องอ่า นัดหมอจั่งสิได้ไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ล่ะมันยากตรงนี้ล่ะค่ะเนาะก็มาบอกข่าวเราเรื่องมากะมาความมา ชื่อว่าพ่อใหญ่เราก็ว่าถ้าถ้าผ่าอีหลีเนาะค่ะเนาะถ้าผ่าอีหลีเราก็สิแบบว่าก็ก่อนสิมา holiday อยู่ดอกค่ะแต่ว่าถ้ามา holiday ถ้าได้ผ่ามันก็บ่บ่สะดวกในการเดินการเหินเนาะมันอาจสิเจ็บแต่ว่าวิไลก็ขอให้เพิ่นแบบว่าโอเคดีให้มันเป็นแค่ปวดปกติเนาะค่ะเนาะธรรมดาล่ะค่ะเนาะหกสิบกว่าแล้วเนาะอย่าว่าแต่เรื่องเพิ่นเฮาก็ห้าสิบเฮาก็มีโรคมีนั่นมีนี่คือกันร่างกายมันเปลี่ยนแปลงมันมันมันเฒ่ามันแก่ร่างกายมันเปลี่ยนแปลงไปเนาะเนาะอายุมันก็เป็นไปตามอายุขัยแล้วเนาะพี่น้องจังวิไลห้าสิบกว่านี่อ่าวัยทองประจำดงประจำเดือนบ่มีแล้วมันก็มีนั่นมีนี่ก็ต้องดูแลตัวเองรักษาสุขภาพตัวเองเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องก็คือกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเด้อค่ะเนาะก็ขอให้พี่น้องปังไปอยู่ดีมีแฮงคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเด้อค่ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้บ่มีหยังดอกค่ะไร้สาระน้อยๆก็พาพ่อแม่พี่น้องมาชมสวนบักถั่วน้อยๆของวิไลแต่ว่าบ่ทันได้ออกผลดอกค่ะดอกบ่ทันมา <laughs> เจอกันใหม่พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ